อันนี้แม่นันมาถ่ายบรรยากาศตอนเช้าให้นะคะ <laughs> ก็ครอบครัวได้ค่ะพี่เข้ากล้องมาด้วยเลยจะได้ดูเหมือนลูกค้าเยอะๆ <laughs> เนี่ยค่ะ คุณแม่ คุณหม่าม้า
ไม่ต้องโฆษณา
จะโฆษณา
แต่ได้ไม่ต้อง
แล้วก็คุณลูกสาว คุณลูกสะใภ้แถมมีอาอีผู้ช่วยมาด้วยเห็นไหมคะ
ผักหวาน อันนี้ผักหวาน
เนี่ยค่ะอันนี้มาถ่ายบรรยากาศหน้าร้านให้ดูเลย
ผักหวานค่ะ 5 บาท นี่ไง
คือคนก็จะมาเรื่อยๆ ส่วนมากลูกค้าก็คือขาประจำ ก็คือสั่งกันล่วงหน้าเลยนะคะ สั่งกันล่วงหน้าแล้วก็ทยอยมารับนัดเวลากัน เพราะว่าถ้ามาพร้อมกันเราทำไม่ทันค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือที่ทอดแล้ว เดี๋ยวลูกค้าก็มารับแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
มาอีกแล้วเห็นไหมคะ ลูกค้า VIP
พี่ทำเลยพี่เอาอะไรดีจ้า
<laughs> ทำลูกค้าตกใจ
ถามหนูได้ขายลูกเท่าไหร่คะ
นี่ค่ะ อันนี้เป็นเผือก
ลูกละ 12 บาทค่ะไส้เค็มไส้หวานใบละ10 บาทจ้ะ
นี่คือไส้ต่างๆที่เราทำแต่ละวันนะคะ
อันนี้คือไส้อะไรอ่ะ
ไส้เผือก
แล้วอันนั้น
อันนี้ไส้เห็ด3อย่างใส่มันฝรั่งคล้ายๆไส้ไก่ค่ะใส่ผงกะหรี่
เหรอเอาอย่างนี้อันนึงอันนั้นอันนึง
ใช่ ได้ค่ะ2ใบเนาะ
นี่ค่ะ ก็เตรียมแล้วลูกค้าเริ่มมารับที่แพ็คเอาไว้เราก็นำออกมา